มีคนคอมเมนต์มาบอกกับว่าอยากให้แนะนำการแต่งตัวไปเที่ยวทะเลสำหรับสาวอ้วนนะคะ วันนี้ก๊อฟก็จัดให้เลยค่ะ บอกเลยว่านะแต่ละลุคนะก็จะมีหลากหลายสไตล์ในวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสไตล์เซ็กซี่สไตล์ลุยๆหรือว่าจะเป็นสไตล์สายหวาน อยากรู้หรือยังคะว่าสาวอ้วนจะแต่งตัวไปทะเลยังไงดี ใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกด save ไว้นะคะ หรือว่าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะ ฝากกดติดตามด้วยเพราะว่าก๊อฟจะมีสาระสำหรับสาวอ้วนดีๆนะคะ มาฝากทุกคนนะคะเรื่อยๆแน่นอนค่ะ อย่างลุคแรกลุคนี้นะคะก๊อฟก็ใส่เป็นชุดเดรสผูกคอคล้องคอแบบนี้นะคะ ใครที่แบบว่าเป็นสาวเปรี้ยวนะคะ ก็แต่งตัวแบบสไตล์นี้ไปเลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ เราก็จะต้องเลือกให้มันแบบมีความเข้ารูปนิดนึงนะ ตัวก๊อฟเองนะคะ ก็เป็นคนที่ไหล่ใหญ่กว้างๆแบบนี้ใช่ไหมคะ เวลาที่เราใส่เป็นแบบเสื้อคล้องคอหรือว่าจะเป็นชุดเดรสคล้องคอแบบนี้นะคะ มันก็จะทำให้ไหล่ใหญ่ ๆ ของก๊อฟนะคะ ดูเรียวมากยิ่งขึ้นเลย ใครที่เป็นสาวไหล่ใหญ่นะคะ ก็เอา trick ไปแต่งตัวกันได้เลยนะ เราต้องเลือกแบบว่าเป็นผูกคอคล้องคอแบบนี้นะคะ และเดรสแบบนี้ค่ะเก็บเนื้อปิ้นได้ดีมากๆด้วยค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ เวลาที่เราจะไปทะเลใช่ไหมคะ เราจะต้องมีหมวกสานกระโปรงกระเป๋านะคะ แล้วก็เครื่องประดับนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้ลุคของเราเนี่ยนะคะ มันดูมีความแบบเฮ้ยมันมีอะไรมันมีความเวอร์ๆนิดนึงนะคะเซ็กซี่เซ็กซี่นะคะโพสท่าไปเลยนะคะสำหรับสาวอ้วนอย่างเรามั่นใจไปเลยจ้า และลุคที่สองนี้เลยนะคะ เราก็ใส่เป็นชุดว่ายน้ำด้านในแบบนี้นะ เราก็ใส่เป็นชุดว่ายน้ำข้างบนใช่ไหมคะ ที่เป็นแบบบิกินี่ก็ได้ หรือว่าจะเป็นเสื้อแบบเป็นสไตล์แบบเต็มตัวแบบนี้คล้ายๆก็ได้นะคะ แล้วก็เลือกเป็นกางเกงผ้ายืดสีสันสดใสนะ แล้วก็ใครที่มีเสื้อเชิ้ตสีขาวนะคะ เราก็เอาแกะกระดุมออกมานะคะ มาใส่เป็นเสื้อคลุมแบบนี้นะ ไปทะเลสีสันสดใสจะถ่ายรูปยังไงก็คือดูดีเลย และที่สำคัญนะคะ prop ต้องมาค่ะสร้อยมุกแบบนี้ก็ต้องมีนิดนึง หมวกสานนะคะ ใส่เครื่องประดับจัดเต็มไปเลย บอกเลยว่าจะถ่ายรูปยังไงมุมไหนก็สวยนะ แล้วก็เสื้อคลุมแบบนี้ดีด้วยนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ บังแดดได้กันแดดได้ไม่ต้องกลัวดำนะ จะถ่ายรูปค่อยถอดออกมาก็ได้ หรือว่าไปอากาศร้อนๆใช่ไหมคะ เราก็ใส่เสื้อคลุมบังแดดไปได้เลย ไม่ดำและก็สวยด้วยนะคะ สบายๆชิลๆด้วยสำหรับลุคนี้ใครชอบนะคะ เมนมาบอกได้เลยว่าชอบลุคสองและลุคที่สามนี้เลยนะคะ เป็นลุคแบบว่าไปทะเลนะคะ สไตล์แบบน่ารักน่ารักลูกคุณนะคะ เหมือนแบบว่าเอ้ย เราจะไปแบบคาเฟ่ริมทะเลอะไรแบบนี้นะ เลือกเป็นกระโปรงบานสีขาวนะคะ แล้วก็ชายกระโปรงเนี่ยมันมีความแบบตุ้งติ้งด้วยอ่าพลิ้วๆนะคะ แล้วก็ตัวเสื้อค่ะเลือกเป็นเสื้อแขนระบายนะคะ ลายดอกไม้แบบนี้พร้อมกับหมวกสานกระเป๋าสานนะคะ ได้ความชิลๆสบายๆแล้วก็ดูดีด้วย และที่สำคัญนะคะ แต่งตัวแบบนี้ดูแล้วเหมือนจะลุ่มล่ามนะ แต่บอกเลยว่ามันเป็นสไตล์แบบชิลๆสบายๆไม่ร้อนด้วยที่สำคัญนะมันมันเหมือนเราใส่ชุดเดรสเลย แต่ได้ความน่ารักนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะใส่ไปถ่ายรูปจะใส่ไปไหนนะคะ ก็คือดูดีเลยลุคทะเลแบบสวยๆเลยค่ะสำหรับลุคนี้นะ มากันที่ลุคต่อไปนะคะลุคนี้สำหรับใครที่ชอบแต่งตัวแบบ สบายๆง่ายๆนะคะก๊อฟขอแนะนำลุคนี้เลยนะคะ ใส่เป็นเสื้อยืดมัดย้อมนะคะ ทรงแบบหลวมๆหน่อยนะ บางคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบใช่ไหมในการใส่ชุดเดรสหรือว่าชุดอะไรที่มันดูรัดรูปหรือว่าอึดอัดนะคะ แบบหลายชิ้นเกินไปนะ ชอบแต่งตัวง่ายๆนะคะ เราก็ไปทะเลนะ อาจจะใส่เป็นเสื้อมัดย้อมกางเกงขาสั้นแบบนี้ก็ได้ และบอกเลยนะว่าใครที่จะใส่แบบสไตล์นี้นะคะ ก็ขอแนะนำให้ใส่เป็นกางเกงขาสั้นสีขาวนะ เพราะว่าเวลาที่เราใส่กางเกงสีขาวนะคะ มันจะได้ลุคแบบว่าดูดีด้วย เราอาจจะเอาไป match กับเสื้อเชิ้ตอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ มันทำให้แบบว่าการแต่งตัวของเรานะคะ มันดูแพงมากยิ่งขึ้นเวลาที่เราใส่กางเกงสีขาว และก็นี่เลยใส่เป็นเสื้อมัดย้อมแบบนี้สบายๆง่ายๆ อาจจะใส่เป็นแขนกุดก็ได้นะคะ ถ้ามั่นใจหรือว่าจะใส่เป็นเสื้อยืดแบบนี้นะคะ ก็สบายๆคล่องตัวด้วย และนี่คือสี่ลุคนะคะสำหรับการแต่งตัวไปเที่ยวทะเลสำหรับสาวอ้วนนะ ใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกด save ไว้นะ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพราะว่ากอฟนะคะจะมีไอเดียนะคะ แล้วก็จะมี trick นะคะในการแต่งตัวสำหรับสาวอ้วน การโพสท่าต่างๆนะคะ มาฝากทุกคนนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ